ขั้นตอนจัดโต๊ะไหว้เทพเจ้าไฉ่ซิ้งเอี๊ยะ วันตรุษจีน สองห้าหกแปด คำกล่าวบทสวดบูชา กระบวนการทั้งหมดนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเทพเจ้าแห่งความร่ำรวยโชคลาภในปี สองห้าหกแปด นี่มีฤกษ์มงคลหรือฤกษ์ที่เทพไฉ่ซิ้งเอี๊ยะเนี่ยจะลงมายังโลกมนุษย์ตั้งแต่เวลาประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาหนึ่งนาทีจนถึงเวลา ตีสองห้าสิบเก้านาทีนะครับ เวลาเนี่ยบางตำราก็บอกว่า ห้าทุ่มถึงตีหนึ่งนะครับ บางตำราบอก ห้าทุ่มหนึ่งนาที ถึงตีสองห้าสิบเก้าหรือตีเป็นตีสามเนี่ยช่วงเวลานี้ได้หมดนะครับ ส่วนทิศในการหันโต๊ะไหว้เนี่ยหมอช้างเขาแนะนำมาว่าปี สองห้าหกแปด ให้หันโต๊ะไหว้ไปทางทิศเหนือ ส่วนอีกตำรานะฮะก็บอกว่าทิศตะวันออกเฉียงใต้ เพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่าเอาตามที่เรานับถือเราเชื่ออย่างนั้นดีกว่านะครับ เพราะว่าบางทีบอกทิศเหนือไปเนี่ยก็จะมีคนมาคอมเมนต์นะฮะว่าตรงตะวันออกเฉียงใต้ไม่ใช่เหรอนะครับ นี่มาในเรื่องของการจัดโต๊ะไหว้บ้างนะครับ ควรจัดให้เสร็จก่อนช่วงเวลาที่จะไหว้นะครับ คือจัดรอไว้เลย พิธีไหว้ให้จัดโต๊ะไหว้นอกบ้านนะครับ การจัดวางอาหารข้าวของสิ่งของบูชาเนี่ยผมจะขึ้นเป็นรูปให้นะฮะ ไล่มาเลยนะฮะ บนสุดเนี่ยเป็นรูปปั้นองค์เทพไฉ่ซิ้งเอี๊ยะ หรือเป็นรูปภาพก็ได้นะครับ ตามมาด้วยแจกันดอกไม้สด กระถางธูป น้ำชาห้าถ้วย สาคูแดงห้าถ้วย ข้าวสวยห้าถ้วย ผลไม้มงคลห้าอย่าง เจไฉ่ห้าอย่าง ก็พวกของเจนะครับ เห็ดหอม เห็ดหูหนู ดอกไม้จีนวุ้นเส้นฟองเต้าหู้ ตามมาด้วยขนมจันอับ กระเป๋าสตางค์ หรือเงินอั่งเปา หงิ่งเตี้ย สิบสองชุด กิมหงิงเต้า หนึ่งคู่ กระดาษทอง กระดาษเทียบเชิญสีเขียวหนึ่งแผ่น เทียบเชิญสีแดงหนึ่งแผ่น จัดวางอย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยการทำพิธีนะครับ ท่องนะโมสามจบนะครับ ตามด้วยโอมชัมพาลาจาเรนไนเยโซฮา สามจบ ห้าจบ เก้าจบ หรือ สิบสองจบ ตามสะดวกนะครับ หลังจากนั้นให้กล่าวข้อความดังนี้นะครับ ข้าพเจ้า ชื่อนามสกุล หรือชื่อครอบครัว ชื่อวงตระกูล บ้านเลขที่ ขออัญเชิญ เทพเจ้าไฉ่ซิ้งเอี๊ยะมาสถิตในบ้าน เพื่ออำนวยพรให้ข้าพเจ้าและครอบครัวประสบความสำเร็จรุ่งเรือง อยู่เย็นเป็นสุข ร่ำรวยโชคลาภ สมความปรารถนาทุกประการ และยังมีคำกล่าวเพิ่มเติมนะครับ สามารถท่องตามข้อความที่ผมขึ้นได้เลยนะครับ แล้วก็ปิดเสียงเอา วันนี้ข้าพเจ้า ตามด้วยชื่อนะครับ ขอเรียนเชิญองค์เทพไฉ่ซิ้งเอี๊ยะมารับเครื่องสักการะบูชา ซึ่งประกอบด้วย พูดชื่อสิ่งของอาหารและเครื่องสักการะนะฮะ หลังจากท่านได้รับเครื่องสักการะนี้แล้ว ขอจงประทานพรให้ครอบครัวของข้าพเจ้าทุกคนประสบแต่โชคลาภ ความสุข และความสำเร็จ ดังที่มุ่งหวังไว้ทุกประการ หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้เผากระดาษเงินกระดาษทองกระดาษเทียบเชิญเขียวแดง และนำรูปปั้นหรือรูปภาพองค์เทพไฉ่ซิ้งเอี๊ยะอัญเชิญเทพเข้าบ้านนะครับ แล้วก็ปิดประตู ส่วนอาหารก็นำไปรับประทานนะครับ เพราะถือเป็นสิ่งมงคลนะฮะ เท่านี้ก็เป็นขั้นตอนกระบวนการในการสักการะตั้งโต๊ะบูชาเทพเจ้าไฉ่ซิ้งเอี๊ยะประจำปี สองห้าหกแปด แล้วนะครับ
ที่เข้ามาดูคลิปของช่อง Victor Victor นะครับ ข่าวสารดีๆแบบนี้เรามีมาฝากกันให้คุณได้รับชมทุกวันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe